Mmigame.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mmigame Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนไปรับชมบรรยากาศการแข่งขันงาน GAGGIN LEAGUE นะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ผมเข้าร่วมการแข่งขันงานนี้นะครับก็สำหรับงานนี้เนี่ยเขาจัดมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ลงแข่งสักทีนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมก็เลยมาขอลองแข่งกับเขาดูบ้างนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับก็ยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็สำหรับกติกาการแข่งขันงานนี้นะครับเขาจะให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจับฉลากเลือกทีมนะครับเขาจะไม่ให้เราเลือกทีมมาเล่นเองนะครับก็ถ้าใครดวงดีก็ได้ทีมดีๆไปนะครับแต่ทุกทีมที่เขาให้เราจับฉลากก็จะมีแต่ทีมใหญ่นะครับจะไม่มีทีมเล็กนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับบางคนได้ทีมใหญ่บางคนได้ทีมเล็กนะครับเขาก็เลยตัดปัญหาตรงนี้ไปนะครับทุกทีมจะมีแต่ทีมใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นใครจับฉลากได้ก็จะได้แต่ทีมใหญ่ทุกคนนะครับครับก็สำหรับกติกาการแข่งขันคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปจัดตัวนักเตะของเรากันดีกว่านะครับอันนี้เป็นนักเตะ Standard Player นะครับเล่นใน friendly match นะครับก็ไม่สามารถเลือกทีมหรือไม่สามารถจัดทีมเองได้นะครับสำหรับการแข่งขันในงานนี้เนาะก็นี่ครับทีมผมนะครับเป็นฟูลบาร์เซโลนานะครับประตูก็เป็นสเตเกนนะครับแบ็กซ้ายนี่เป็นมาร์กอสอลองโซนะครับแบ็กขวาเป็นโรเบโตนะครับส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยผมใช้เป็นคิดเทนเซนยืนคู่กับคุนเด้นะครับแล้วก็แผงกองกลางเนี่ยผมจะใช้เป็นสามตัวนี้เลยนะครับมีโรมิโอนะครับแล้วก็เฟงกี้เดยองครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยเป็นกุนโดกันนะครับส่วนปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยผมขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันนะครับเดี๋ยวปีกซ้ายใช้เป็นฟาติแล้วกันนะครับปีกขวาก็เป็นลาฟินยานะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองเล่นดูครับก็ไม่รู้ว่าจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับก็อันนี้ผมไม่ได้ซ้อมด้วยนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปซ้อมที่ไหนนะครับว่าจะชวนเพื่อนเล่นก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับสำหรับเกมนี้นะในกลุ่มของผมก็เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับว่าส่วนใหญ่ก็จะไปตีป้อมกันนะครับ ก็มีแค่ผมเนี่ยนะครับที่บ้าๆบอๆเล่นเกมนี้คนเดียวนะครับไปครับเริ่มเกมกันครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยหน่อยนะครับว่าจริงจังในการเล่นนิดนึงนะครับ นะครับคุณเด้ ไหลออกมา โรเบโตครับ ลาฟินยาคุณโดกันไหลมาที่ลาฟินยาลูกนี้ลาฟินยาจ่ายตัดเข้ามาเลวานเลวานยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเอาละครับเอา อย่างน้อยๆเราก็ขึ้นนำก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาในเกมนี้ที่ตัวนี้นะครับในเกมตัวนี้เนี่ยมันจะมีแค่หกนาทีนะครับ น่าจะจบเร็วอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ประคองเกมไปก่อนนะครับอันนี้ผมเล่นในสไตล์ position นะครับ ตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็น quick counter ก็เล่นเป็น position ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราประคองเกมไปก่อนครับ นี่ครับตัวนี้ต้องระวังครับเอ็มบัปเป้คุนเด้ขึ้นมาลูกนี้ไม่ถึงเลวานครับลาฟินยายังได้เอ้ยคุณโดกันครับขออภัย ลาฟินยา ลาฟินยา double touch หนึ่งครั้ง ลาฟินยา อีจะตัดเข้าใน ถ้าจะถ้าผมจะเปิดลาฟินยาน่าจะเปิดบอลไม่ค่อยดีครับ นี่ครับต้องระวังต้องระวังแล้วหลุดแล้วชิบหายแล้วครับ ประคองครับประคองปิดเอ็มบัปเป้เอ้ยเอ้ยคุณเด้เคลียร์ออกไปก่อนครับหันหน้าไปทางไหนเตะไปทางนั้นก่อนครับ โอ้ เอาเรื่องอยู่นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ย นะครับ ดักเสาแรกก่อนดับแรก เปลี่ยนตัวเปิดครับ เราต้องระวังเสาแรกไว้ดีๆนะครับเพราะส่วนใหญ่เขาจะเปิดไปที่ลาฟินยาเคลียร์โอเคสวย อืมดีที่เขาไม่ยิงครับ อาเซนซิโอเอาไม่อยู่อีโอ้โหเกือบไป ดีนะที่เขามงไม่โดนครับ <laughs> เออ ไปกุนโดกัน ต้องค่อยๆประคองครับอันนี้เราเล่นในสไตล์ position เราต้องเคาะบอลครองบอลครับเน้นเคาะบอลครองบอลไว้ก่อนครับเพราะว่ายังไงสกอร์เราก็นำอยู่แล้วนะ นะครับมาร์กอส อลองโซ ฟาติ ฟาติจะไปยังไงวะเนี่ย เทมเบเล่ เทมเบเล่จะยิงทีมเก่าเลยเพื่อน เทมเบเล่นี่ คิเตเซนครับดักได้ฟาติ ไหลออกมาอืมไม่ถึงเลวาน สวย โรมิโอ เตเกนครับ ตักออกมาลูกนี้ลาฟินยา อันนี้ผมเล่นในสไตล์ position ปีกก็จะยืนฉีกออกริมเส้นเยอะหน่อยครับ อืมไม่อะไรเนี่ยอย่ามาเสียบอลแบบนี้สิ เอ้ยสวย ไปครับฟาติ ฟาติไปสวย ฟาติ จังหวะนี้ต้องอืทำไมไม่จ่ายให้แบ็กว่าเรา เอ้ย โรเบโตครับ มากุนโดกันออกมาที่เลวาน นักเตะมันเป็นเอ่อ standard player ที่ไม่ได้อัพนะครับก็เล่นไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับเล่นไม่ค่อยเข้ามือเลยครับ เอ้ยสวย เอาไม่อยู่ชิบหายแล้ว เปิดเข้ามาอุ้ยโชคดียังดัก <laughs> เปิดติดหัวครับอันนี้เป็นนักเตะ standard player นะครับเป็นนักเตะที่อยู่ในอยู่ในตัวเกมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็มันอาจจะเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ ก็ เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ <laughs> ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ อาเซนซิโอเปิดแล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้โอ้โหสวยสวยสวย เกือบไปแล้ว สเตเกน คิดอะไรไม่ออกวางบอลยาวๆออกไปก่อนแล้วกัน เลวานสวย ไหลออกมาไม่ถึงฟาติด้วยฟาติเอาไหนเพื่อนฟาติ ฟาติ ดึงหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงโอ้โหติดบล็อก ถ้าขึ้นนำสอง ศูนย์เนี่ยน่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมนะครับ โรมิโอ ลาฟินยาไหลมาลูกนี้ถึงกุนโดกันไหมกุนโดกันคืนลาฟินยามาที่โรเบโต เปิดลูกนี้โอ้โหแล้วก็โอเคครับก็จบครึ่งแรกเรานำอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้ยิงเลยครับแต่เขาเล่นดีอยู่นะครับเขาเล่นดีเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล่นชุดนี้ก่อนเลยอ่าไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ
Quick announcement, it's now time for our international lottery.
ครึ่งหลังเนาะ ยังไม่เปลี่ยนตัวแล้วกัน ครับ
Please grab the tickets you were given when walking through the gate.
เดี๋ยว ขอดูลาฟินยาก่อนแล้วกันครับอืม เดี๋ยวจะเล่นชุดนี้ไปเลยแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ต้องประคองเกมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสกอร์เรานำอยู่นะ ไม่มีความจำเป็นต้องไปเร่งไปรีบอะไรนะครับอันนี้มันเป็นงานที่ลงแข่งนะครับก็จะจริงจังนิดนึงนะครับ คุณเด้ ฟาติ ไม่ถึงเห็นฟาติยืนว่างอยู่ผมดูใน mini minimap นะครับอลอนโซ เจนเซน สวย วางบอลยาวๆไปลูกนี้ ราฟินญาว่างอยู่ครับ ราฟินญาคืน มันขึ้นเกมไม่ได้ครับเอาจริงผมไม่ต้องการผมไม่ได้อยากที่จะดึงเกมนะครับเพราะว่า ก็เข้าใจคู่ต่อสู้เขานะครับแต่ว่ามันขึ้นเกมไม่ได้ครับก็จำเป็นต้องเล่นแบบนี้ครับมาสวยครับราฟินญา ราฟินญาจะช้าไปไหน นักเตะไม่ได้อัพ เอ้ย ลูกนี้สวยครับเราได้ทุ่มอยู่ คุณเด้ คืนก่อนครับ ฟาติว่างอยู่ถึงไหมฟาติ ไม่ได้ครับจังหวะนี้เดี๋ยวเอาใหม่ครับ เราต้องเน้นเล่นประคองเกมรับไปก่อนนะครับประคองประคองเกมไปก่อนครับ ไป ฟาติครับ ออกมาที่
The attendance for this match
อันนี้ผมพากไม่ค่อยเป็นธรรมเอ้ย เลวานดักได้เอาครับเลวานเลวาน อันคงลูกนี้เรียบร้อยครับสองศูนย์โอเค โล่งตูดเลยครับ โอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้โหดีนะครับฝั่งเขาโดนตัดได้ครับ โอ้ เมื่อกี้จะพูดอะไรไม่รู้ครับลืมไปแล้ว ก็ทั้งแข่งทั้งเรื่องอันนี้มันเป็นงานลงที่ผมลงแข่งด้วยนะครับก็ทั้งแข่งทั้งพูดด้วยมันก็ อาจจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับเพราะว่าผมอันนี้มันเป็นงานแข่งนะครับก็จะจริงจังนิดนึงนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับเดี๋ยวจะเสียสมาธิในการเล่นนะครับอ่ะคุณเด้ กิเจนเซน คืนครับจังหวะนี้ เอาชัยชนะไว้ก่อนครับจังหวะนี้ คุณเด้วางยาวมา ลาฟินยาโอ้โหลาฟินยาอืม สวย อี จะโชว์สเต็ปสักฝั่งเขาเนี่ยจะจะเลี้ยงบอลผ่านนะครับ โอ้โหดักได้อีก ฟาติไหลเข้าในลูกนี้ มากอสมากอสดักได้สวย ฟาติเล่นกับฟาติลูกนี้ฟาติไปแล้วครับ ฟาติฟาติ ตัดเข้าในอืมเอาจริงผมไม่อยากเปิดนะครับเพราะถ้าเปิดไปก็เสียบอลเปล่าๆนะครับฟาติ ว่าเอ้ยเอ็มบัปเป้อย่านะเพื่อน อย่านะเพื่อนอาเซนซิโอ โอ้โห อย่าเขายังได้ยิงลูกนี้ เคลียร์ทิ้งโอ้โห ยังกดดันเลยครับ <laughs> ยังไงก็ต้องเอา <laughs> สกอร์ก็จะเอาครับคลิปก็จะเอา <laughs> อาจจะเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับนี่โอ้โหสติเคนรับได้ครับ นาทีที่แปดสิบสองแล้วเพื่อนวางบอลยาวๆออกมาลูกนี้เลวานคืนกุนโดกันไหลมาลูกนี้เลวานหลุดไหมอืมไม่หลุดเลวาน จะช้าไปไหนแล้วพี่ มงมาลูกนี้กุนโดกัน ออกไปที่อ่าลาฟินยานะครับ ลาฟินยา ลาฟินยาไหลมาลูกนี้ไม่ถึงกุนโดกันนะครับ โรมิโอ โรมิโอ ก็คลายความกดดันไปได้เยอะนะครับหลังจากที่เรานำไป สองศูนย์ นะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับคู่แข่ง เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้เหรอ คุณดิโอโอเคครับจบเกมก็เอาเป็นว่าเราชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับโล่งอกเลยครับตั้งแต่ <laughs> พออาจารย์เป่าจบเกมเนี่ยผมรู้สึกโล่งอกเลยนะครับก็ขออนุญาตแคปหน้าจอส่งสกอร์แป๊บนึงนะครับนี่แล้วก็ เป็นว่าฝั่งเราเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ โอกาสยิงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับก็ฝั่งเขาก็เล่นดีนะครับเล่นดีเอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ